สวัสดีค่ะ มาทำหมูแดด มาตอนตากเลย วิดีโอมันโดนลบนะ ก็ให้ดูตอนนี้เลยจ้ะ เครื่องปรุงก็มีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เกลือ ชูรส น้ำตาลปี๊บเนาะ รสชาติเอาที่ตัวเองชอบ สาก็หมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงอะทีนี้มาเรียงตากกันเลย ตากเลยจ้า ทำหมูเด็ดเดียวเนาะ ทอดกินกับข้าวสวยกินเล่นได้ รสไม่จัดมาก ดูกันไปยาวๆนะคะ ยาวๆก็5 นาทีหรอก ไม่ใช่มาก ได้1ถาดแล้วมาตากถาดที่2กันจ้า ทำง่ายนะหมูเด็ดเดียวเนี่ย ใส่เท่าแต่เกลือกับชูรสก็ได้ หรือว่าใส่น้ำปลาแล้วก็ตากแดดก็ได้ แล้วแต่ชอบเนาะ ตากให้แห้งสักหน่อยก็ได้ นี่ตากสัก2แดดแล้วเก็บเข้าตู้เย็นไว้ทอด ได้เนื้อ3 โลได้เนื้อแห้งประมาณ เกือบ2 โลเด้อ2 โลได้ อายุ ตากสักแดดและตอนเย็นมาทอดนะ เดี๋ยวสาทอดให้ดูในคลิปนี้เลย ว่าน่ากินขนาดไหนน่ากินขนาดไหนนะคะทุกคน นี่ได้2ถาด ไปตากแดดกันแล้ว ตากแดดได้1แดดแล้วก็มาทอดกันละค่ะ นี่สีสวยแล้วเห็นไหม เริ่มแห้งสีมันก็เริ่มสวย เราเอาไปทอดกันจ้า ทอดชิมรสชาติกันนะคะทุกคน สีสวยบอ
ต้องบอกว่าหมอไม่ได้บ้านี่ หมอต้องไปรักษาเด้อไม่ใช่ค่อยต้องไปรักษาเด้อ
หมัก เดี๋ยวสาจะทอดจ้า นั่งคิดอะไรเพลินๆลืมภาคใส่ <laughs> นั่งคิดเรื่องว่าเราซื้อเนื้อมานะ ไม่ใช่เนื้อหมูเนื้อวัวนะ เราสั่งซื้อมา มันเอาของไม่ดีมาให้เราอ่ะ เจ็บใจ พอเห็นเนื้อหมูแล้วก็นึกถึงเนื้อวัวนั้น ที่จริงจะทำกับเนื้อวัว แต่พอละลายน้ำแข็งออกมาแล้วมันเป็นเศษเนื้อทั้งหมดทำไม่ได้ มันเป็นมันทั้งหมดเลยเธอ ทอดแล้ว ฝากช่องสาดาสาวใต้ด้วยนะคะทุกคน โทรศัพท์เสียงแตกเป็นเพราะลำโพงโทรศัพท์นั่นแหละ ไม่เกี่ยวกับนั่นแหละ เนี่ยเพื่อนทักมาว่าพี่สาเสียงแตกนะ <coughs> หรือว่าเราเสียงแตก เสียงมันจะแปรแพร่สาฟังก็รู้ว่าเสียงมันแตก แต่เราก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเนาะ เกิดจากลำโพงหรือเกิดจากอะไรเราไม่รู้ไง ไม่ได้เสียบลำโพง ไม่ได้เสียบไอ้ไมค์อะไรนั่นเนี่ย พากใส่เอา ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะทุกคน เอาหมูเดดเดียวมาฝากกันค่ะ น่ากินไหมคะ
ร้อนร้อน
อร่อยมากมันจะนุ่ม
เสร็จแล้ว
เพราะเรานวดเป็น 20 นาทีแล้วก็หมักอีกครึ่งชั่วโมง
น้ำหมูเด็ดเดียวชิมรสชาติก่อนเนาะ
แล้วก็ตากจ้า ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะ อร่อยค่ะ
อร่อย